สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับผมยังจำเธอคนนี้ได้ไหมครับผู้เล่นคนนี้เป็นผู้เล่นชาวเวียดนามเธอชื่อว่าทานทิทานทุยหรือที่เราจะรู้จักกันดีในนามของโฟทีซึ่งตอนนี้เธอไปอยู่กับสโมสร PFU BlueCats ซึ่งเป็นสโมสรในลีกของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับด้วยหน้าตาที่น่ารักสดใสกับฟอร์มอันร้อนแรงของเธอต้องบอกเลยว่าแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามภูมิใจในตัวเธอมากและเมื่อรู้ว่าเธอได้กลับไปเล่นในลีกญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งก็มีคอมเมนต์ต่างๆมากมายครับที่แสดงถึงความภูมิใจของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางคนบอกว่าทันทุยนี่แหละเขาคือแบรนด์อันดับหนึ่งของเวียดนามเธอจะทำให้แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามได้เห็นรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นบางคนก็บอกว่าขอให้เธอเนี่ยจรัสแสงและส่องแสงในประเทศญี่ปุ่นบางคนก็แอบแซวว่าเธอเนี่ยตอนนี้หน้าเหมือนญี่ปุ่นไปแล้วอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเมื่อทานที่ทานทุยได้กลับไปแข่งในลีกของประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเขาคือความภาคภูมิใจของทีมชาติเวียดนามญี่ปุ่นมีการนำผู้เล่นต่างชาติจากเอเชียเข้าร่วม3ประเทศก็คือไต้หวันประเทศไทยและก็ผู้เล่นจากเวียดนามของพวกเราและตอนนี้ PFU BlueCats ก็ภูมิใจในตัวของทานทุยมากๆโชคดีนะสาวๆของเราทีมนี้ฉันรักและสนับสนุนจริงๆด้วยความรักทั้ง3ประเทศฟิลิปปินส์เวียดนามและก็ญี่ปุ่นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังเลยว่า 4T ของพวกเราเนี่ยจะส่องแสงส่องประกายในประเทศญี่ปุ่นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า 4T ขอให้คุณเนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดหลานสาวที่น่ารักของฉันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้ 4T นะและทีมของเขาชนะอย่างมั่นใจเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้ทั้งทีมเอาชนะได้ทุกนัดไปเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเด็กสาวคนนี้นะมีใบหน้าที่บริสุทธิ์และก็น่ารักมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้ 4T ของพวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จและมีเวทีที่สวยงามมากมายทำให้พวกเขาทึ่งกันไปเลยเอาอย่างนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกคนในทีมตอนนี้กำลังรอสวรรค์ของทันทุยฉันมั่นใจเลยว่าความสามัคคีจะทำให้ทีมของพวกเขาชนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอชื่นชมเธอนะทันทุยเธอเนี่ยมีพรสวรรค์มากขอให้ทีมของเธอชนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าน่ารักมากโฟทีและขอให้โฟทีเนี่ยส่องแสงส่องแสงและก็ส่องแสงเอาอย่างนั้นเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านอกจากพรสวรรค์ด้านวอลเลย์บอลแล้วนะเธอเองเนี่ยโฟทีเนี่ยสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีเลยทีเดียวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทันทุยเธอเนี่ยแหละคือความภาคภูมิใจของวอลเลย์บอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโฟทีของพวกเรารู้ว่าทันทุยเนี่ยเขาคือแบรนด์อันดับหนึ่งในอนาคตเขาจะช่วยให้แฟนๆทั่วประเทศเห็นรางวัลจากประเทศญี่ปุ่นมากยิ่งขึ้นครับตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้โฟทีเนี่ยมีความสุขและก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอฉันรอวันที่เธอจะกลับมาเวียดนามเขายังไม่ได้เริ่มแข่งเลยครับอย่าเพิ่งรีบไปเขากลับมาสิครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวียดนามของพวกเราเนี่ยจำเป็นต้องมีผู้เล่นไปเล่นในต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นอันนี้คิดถูกต้องครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทันทุยเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทันทุยขอให้เธอเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหน้าตาของทันทุยของพวกเขาเนี่ยเริ่มเหมือนคนญี่ปุ่นไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้โฟทีของพวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้และก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณเช่นเดียวกันครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพยายามอย่างหนักเพื่อให้ทีมของคุณชนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพร้อมกันหรือยังทุกคนกับผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในเวียดนามตามนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่น่าดูมากไอดอลของฉัน ฉันตั้งตารอเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันรอไม่ไหวแล้วฉันเห็นภาพแห่งความเงียบสงบและก็ความสุขไอดอลของฉันเอาที่สบายใจเลยครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขากลายเป็นสาวญี่ปุ่นไปแล้วเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากเธอคนนี้นะเป็นซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงและเขาคนนี้เป็นนักวอลเลย์บอลที่มีชื่อเสียงดังในเอเชียโฟทีโอ้โหสุดยอดจริงๆครับแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในที่สุดหลังเล่นจากที่ญี่ปุ่นมา3ซีซั่นแล้วโฟทีตอนนี้เธอก็มีภาพสวยๆน้ำตาฉันจะไหลมันดีเกินไปแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ในประเทศของเราในวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามคุณเนี่ยอายุยังน้อยขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าช่างเป็นสาวที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นจริงๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันขอให้ทานตุยประสบความสำเร็จในเส้นทางของวอลเลย์บอลของเธอขอให้เธอยอดเยี่ยมอย่างนี้ต่อไปผู้เล่นที่ดีและมีอายุยังน้อยขอให้เธอมีความสุขคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าฉันเนี่ยรักโฟทีตลอดไปเธอน่ารักและเธอก็สวยงามมากมาย เรียบร้อยไปแล้วครับ คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับ ที่พูดถึงทานทิทานทุย นักวอลเลย์บอลสาวของเธอที่ไปแข่งกับสโมสร PFU BlueCats สโมสรวอลเลย์บอลในลีกของประเทศญี่ปุ่นครับ อย่างไรครับ แอดขอเป็นกำลังใจกับนักวอลเลย์บอลของอาเซียนทุกๆ คนเลยครับ รวมทั้งทันทุยด้วยนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพของเธอครับ และที่ขาดไม่ได้ครับ ขอเป็นกำลังใจกับนักวอลเลย์บอลสาวไทยทุกๆ คนครับ ขอให้ประสบความสำเร็จและก็คว้าแชมป์มาให้ได้ในทุกๆลีกนะครับผม วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับวอลเลย์บอลสาวไทย นักตบสาวไทยสู้ๆ